เขารู้สึกยังไงที่คุณนิ่งเฉยใส่เขา ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีความเข้มแข็งอดทน อ่อนโยนในหัวใจ มีความจริงใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวอุปสรรค พร้อมสู้ พร้อมลุย พร้อมฝ่าฟัน แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ในตอนนี้หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ คุณรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเสียใจมากๆนะคะ กับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มีการคิดการทบทวนถึงสถานะความสัมพันธ์ว่าจะทำยังไงต่อ จะไปดีไหม หรือว่าจะพอแค่นี้ คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อมากๆนะคะ เก้าถ้วยที่ขึ้นมาอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกที่เข้ามาในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกก็ได้ พลังงานที่ขึ้นมาความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ทำร้ายหัวใจคุณทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดท้อแท้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ หมดแรงหมดกำลังคนนี้เขาจะเป็นใครนะคะ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟ แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะคะ ความรักมาด้วยกันดีๆ รู้สึกเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี ดูเหมือนว่ามีเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน มีการวางแผนอนาคตร่วมกันเป็นอย่างดี เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจแล้วก็มีความรักที่ดีต่อกันมากๆ อยู่ๆก็ต้องห่างไกลนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานที่ทำให้ห่างไกลกัน หรือว่าตัวเขาเองอยู่ๆก็เงียบหายเหมือนตายจากติดต่อไม่ได้ จากที่พูดคุยกันทุกวันอยู่ๆก็คือหายไปเลยนะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหากว่าเขาเงียบแล้ว แล้วคุณเงียบตอบเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ หากว่าคุณเงียบบ้างเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนเขาเงียบไปก่อนนะคะ หากว่าคุณเงียบตอบเขาจะรู้สึกยังไง ต่างคนต่างเงียบนะคะ พลังงานของ The Hermit เนาะ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง ต่างคนต่างอยู่ในถ้ำของตัวเองนะคะ สิบถ้วยนะคะ คนรักก็คือคนรัก แม้ว่าจะเงียบจะหายจากกันไปยังไง ก็ยังคงรักเหมือนเดิมนะคะ หกถ้วยนะคะ ไม่เคยตัดใจจากคุณได้นะคะ แล้วก็ไม่คิดจะตัดใจจากคุณด้วย หากว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ อยู่ๆเขาเงียบหายจากไป เขาน่าจะมีสาเหตุหรือว่ามีปัญหาอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณ ไม่ได้เกี่ยวกับความรัก ที่มีร่วมกันกับคุณ ยังคงรักเหมือนเดิม ยังคงผูกพันเหมือนเดิม คุณยังคงมีค่าในหัวใจของเขาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า อาจจะมีสาเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขามีความจำเป็นที่จะต้องเงียบหาย หายไปนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกว้าวุ่น ทรมานใจเหมือนกัน เพราะพลังงานที่ขึ้นมาเขายังคงรักคุณเต็มเปี่ยมอยู่เช่นเดิมนะคะ รอคอยเฝ้าคอย รอคอยสถานการณ์นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือว่าการเงินก็ได้ที่เขากำลังติดขัดอยู่ในตอนนี้ ที่เขากำลังหาทางแก้ไขอยู่นะคะ อาจจะหาทางออกของปัญหานั้นไม่ได้นะคะ มีความละอายใจหรือว่าอาจจะดูแลคุณไม่ได้ยังไงก็ได้ แต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเขายังคงรักแล้วก็ห่วงใยคุณเหมือนเดิมนะคะ ในใจยังมีคุณเพียงคนเดียวเหมือนเดิม สี่ไม้นะคะ หัวใจที่มีให้คุณยังคงมั่นคงเหมือนเดิม ยังคงรักคุณเช่นเดิม แล้วก็ยังคงเป็นคุณคนเดียวอยู่เช่นเดิมนะคะ ที่อยู่ในหัวใจของเขา หากว่าตอนนี้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจที่คนรักของคุณเงียบหายไปเฉยๆ อยู่ๆก็เงียบไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น รักกันมาดีๆ อยู่ๆก็เงียบหายนะคะ เขาเงียบหายไปก่อน หากว่าคุณเงียบหายตอบบ้าง เขาจะรู้สึกยังไง พลังงานของเขานะคะ ทุรนทุราย ยังคงรัก ยังคงห่วงใย อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง แต่ก็น่าจะเก็บความเงียบของเขาไว้ต่อไปไม่ได้แสดงออกนะคะ ยังเป็น The Hermit ที่ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง แต่ลึกๆภายในใจนั้น ความรัก ความผูกพัน ความห่วงใย มีให้เหมือนเดิม มาทั้ง สิบถ้วยนะคะ หกถ้วยแล้วก็สี่ไม้ รักคุณคนเดียว รักมั่นคง รักผูกพัน รักจริงใจ แล้วก็การรอคอยคนคนเดิมที่อยู่ภายในใจ รอคอยสถานการณ์ รอคอยให้เขาแก้ไขปัญหาได้ ยังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณ ยังไงเขาก็จะกลับมารักคุณ เพราะพลังงานที่ขึ้นมา เขารักคุณเพียงคนเดียว คุณคือคนที่อยู่ในใจเขาเพียงคนเดียวนะคะ